สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกเกี่ยวกับประเทศจินตนาการของผมเองนะครับ ชื่อว่าประเทศดิปซีแลนด์ครับ และนี่ก็คือเกาะของดิปซีแลนด์ และนี่ก็คือธงชาติของประเทศดิปซีแลนด์นะครับ และเกาะที่ดิปซีแลนด์ตั้งอยู่มีชื่อว่าคิววูดนะครับ และประเทศดิปซีแลนด์มีจังหวัดอยู่ 7 จังหวัด แบ่งออกเป็นดังจังหวัดที่มีประชากรมากที่สุดคือกรุงโคลิเบียนมีประชากรอยู่ 500,000 คน และประเทศดิปซีแลนด์มีทหารทั้งหมดอยู่ 400,000 นาย และทหารทุกนายล้อมรอบเกาะ ส่วนเกาะที่อยู่ทางตะวันตกสุดของคิววูดคือหมู่เกาะซันโดเมรินา แต่หมู่เกาะซันเดอร์เมรินาไม่ได้เป็นของดิปซีแลนด์นะครับ และเขามีเอกราชเป็นของตัวเอง และใครอยากให้เล่าประวัติศาสตร์ของประเทศดิปซีแลนด์ ช่วยกันกดไลค์หน่อยครับ